สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกๆคนนะครับ ทางช่อง อานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว หาด พยูนนะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบกว่านาทีนะครับผม สวัสดีเด้อทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะทุกภาคทุกส่วนนะครับทั้งภาคอีสานเฮา นะครับผมทุกภาคนะครับของประเทศไทยเฮาและต่างประเทศผมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาถ่ายบรรยากาศ ยามมื้อแลงครับผมเพื่อให้พี่น้องเฮาได้ชมกันเนาะ ลุ่มน้ำโขงกะมีเวลาวันหยุดพอดีครับวันหยุดพอดีก็เลยมีเวลาได้มาถ่ายทำ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ อ่ะไปชมบรรยากาศได้เลยครับผม นะครับ เดินเดินเนาะเดินเดินเดินทางถ้ำ บรรยากาศสวยงาม ทาง นะครับบรรยากาศสวยงามมากครับเพื่อนๆเนาะ ตอนค่ำๆนะครับ มีน้องๆเขาตกเบ็ดด้วยนะครับ นะครับทะเลหาดสวยมากเลยครับวันนี้ก็ หาดสวยงามนะครับมีผู้คนมากมายนะครับ มาเที่ยวกันพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ ดูบรรยากาศมีความสุขนะครับเพื่อนๆบรรยากาศเวลาเรามาพักผ่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น คนทำงานมาคนเดียวมาเป็นครอบครัวนะครับมันก็จะทำให้บรรยากาศมัน มีความสุขเนาะ ที่ทะเลหาด พยูนนะครับทะเลหาดพยูนบ้านฉาง ก็จะเห็น บางครั้งบางท่านก็บางท่านก็มาเป็นครอบครัวนะครับมาเป็นครอบครัวบางท่านก็ มาคนเดียวนะครับ มาเล่นหาด แล้วก็ มาเล่นทรายพาลูกพาหลานมาเนาะ เพื่อจะได้พักผ่อน เพื่อจะได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่มีด้วยนะครับเล่นทรายนะครับ เพื่อความสุขพาครอบครัวมาครับเพื่อนๆเนาะ มันอาจจะเครียดกับการทำงานมั่งเนาะ แล้วเราก็ มาหาความสุขนะพาลูกพาหลานมาเที่ยว เพื่อจะให้บ้านเมืองเราเพื่อจะให้อารมณ์คนเราเย็นขึ้นเนาะ ตอนนี้บ้านเมืองเราก็อย่างที่รู้กันนะครับ อาจจะ ไม่สงบเนาะครับเนาะ ทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ตัวเองอย่างดีที่สุดเนาะครับ ครับ ทะเลคลื่นไม่แรงครับเล่นน้ำได้นะครับวันนี้เล่นน้ำได้เนาะ นะครับเราก็มองเห็นนู้นนะครับลูกหลาน เนี่ยครับผมลงไปเล่นน้ำนะครับลงไปเล่นน้ำ <laughs> ความสวยงามนะครับมีหลายคนมากเลยลูกหลานลงไป นะครับมัน มันไม่อันตรายนะครับไม่อันตรายเพราะว่า เพราะว่าคลื่นไม่แรงครับคลื่นไม่แรงคลื่นพอดีพอดีเลยเพื่อนๆคลื่นพอดีพอดีเลย นะครับ เนี่ยนะครับคลื่นพอดีพอดีเลย อนุโขงก็พยายามจะพาเพื่อนๆทุกๆคนมานะครับได้ชมบรรยากาศสวยงามนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนก็มาตกเบ็ดด้วยนะมาตกเบ็ดด้วยนะครับเพื่อความนะครับมาตกเบ็ดด้วยนะครับ น้ำค่อนข้างเย็นเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปดูนะพาเพื่อนๆลงไปดูครับ ลงไปเล่นน้ำ แต่มันจะเปียกนะเนาะ <laughs> เนี่ยถอดรองเท้าดีกว่านะถอดรองเท้าไว้ โอ้เย็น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  นะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ น้ำเย็น น้ำเย็นน้ำใสเลยเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวนะครับมีโอกาสมาเที่ยวครับผมหาดน้ำริน นะครับ ก่อนที่เราจะมาก็ให้ดู ในให้ดูสภาพอากาศด้วยนะเพื่อนๆเนาะสภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงมั่งมีลมแรงไหม อ่ามีพายุเข้าหรือเปล่าถ้ามีพายุเข้าไม่ต้องมาครับเพราะว่า <laughs> มันขึ้นไม่สวยเนาะขึ้นไม่สวย แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดอ่า ไม่มีพายุเข้าเนี่ยก็ขึ้นก็จะสวยงามอย่างที่เราเห็นนะครับอย่างที่เราเห็นนี่แหละเนี่ยครับผมขึ้นก็จะสวยงามน้ำใส น้ำใสด้วยเนี่ย นะครับน้ำใสด้วย ครับ เนี่ยครับผมน้ำใสด้วย โอ้รอง รองเท้าอนุนุผมลงไปเลย นะครับ เล่นคนเดียวนะวันนี้ <laughs> มา มาเที่ยวทะเลมา ทำคลิปเนาะมาทำคลิปมาคนเดียวครับเพื่อนๆ ครับ ทางนี้ก็ นะครับข้างหลังผมนี่ก็มีน้องๆนะครับมีสาวสวยด้วยนะ มีสาวสวยด้วย <laughs> อ่าพาลูกพาหลานมานะครับพาน้องพานุ่งมาเนาะ มาเที่ยว นะครับ เพื่อความปลอดภัยก็ผู้ใหญ่อาจจะยืนดูด้วยนะครับเพื่อนๆให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องยืนดูด้วยนะเพราะว่าความปลอดภัยของเด็กเนาะเด็กเขาอาจจะไม่รู้ เพื่อความเพลินเขาอาจจะเดินลงไปในน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นต้องมีผู้ใหญ่ด้วยครับต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยเนาะเพื่อความปลอดภัยครับผม เป็นยังไงเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดู พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลนะครับ เที่ยวทะเลเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าเนาะเดินไปดู ข้างหน้านู้นไปดูเนาะไปดูบรรยากาศเนาะครับเพื่อนๆอ่ะไปกันเลยไปอีกตรงนี้เราเล่นพอแล้วเนาะ ไปเลยครับเพื่อนๆเดินเล่นเนาะเดินเล่นไปดู ข้างหน้า นะครับดูความสวยงาม ของทะเลเรา นะครับ คลื่นสวยครับคลื่นกำลังดีเลย นะครับ คลื่นกำลังดีเลยครับเพื่อนๆ ครับ สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆเนาะ นะครับ มีพี่ๆหลายๆคนเขาก็ตกเบ็ดนะครับมีเบ็ดมาตกด้วยนะตกปลา นะครับ ดู คลื่นมันไม่แรงเพื่อนๆก็มีผู้ใหญ่ดูด้วยอยู่เนาะมีผู้ใหญ่ดูด้วยอยู่ <laughs> สนุกเลยสนุกเลยครับ มีขอนไม้ด้วยระวังขอนไม้นะลูกระวังมันโดนกันนะมันเจ็บนะ นะครับ นะครับมีตกปลาด้วยนะครับ อยู่ตรงโน้นก็จะเป็นเรือนะครับเพื่อนๆเป็นเรือเรือที่เขาจอดไว้ทอดสมอไว้เนาะ เนี่ยครับผม โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝาก สวัสดีนะครับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของอนุนน้ำโขงจะได้ มาให้พี่น้องเราได้ชมกันในวันข้างหน้าเนาะคลิปหน้าเนาะคลิปนี้พอแค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ